สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องช่างนะครับ เมื่อประมาณ สามสิบ ปีที่แล้วนะครับ ตอนที่ผมยังเด็กๆอยู่เนาะก็ผมก็เดินผ่านประตูของห้างสรรพสินค้านะครับ แล้วก็ รู้สึกว่าแปลกใจมากว่าประตูสามารถเลื่อนเปิดเองได้นะครับ ตอนนั้นก็เด็กนะครับ แล้วก็เล่นใหญ่เลยนะครับ ก็เดินเข้าเดินออกนะครับให้ประตูมันเปิดปิดเล่นนะครับ ก็สมัยนี้นะครับ ประตูแบบนี้เนี่ยก็มีอยู่ทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกร้านสะดวกซื้อทั้งหลายเนาะ แล้วก็พวกห้างสรรพสินค้าทั้งหลายก็จะมีพวกประตูเหล่านี้นะครับ คือมันก็ใช้เซ็นเซอร์นี่แหละ พอเราเดินเข้าไปใกล้เซ็นเซอร์ก็มันก็จะไปทำให้ประตูเนี่ยมันสามารถเปิดออกได้นะ คราวนี้เซ็นเซอร์พวกนี้เนี่ยไม่ได้ใช้เฉพาะกับประตูเท่านั้นนะครับ เราสามารถเอาไปใช้ในอุตสาหกรรม ก็คือเอาไว้นับจำนวนชิ้นงานบนสายพาน หรือว่าจะให้ดูสินค้าเนี่ยมันวิ่งผ่านอะไรต่างๆ นานาอะไรแบบนี้นะครับ พวกเครื่องจักรอุตสาหกรรมทุกอย่างนะครับก็จะใช้เซ็นเซอร์พวกนี้กันนะครับ เซ็นเซอร์พวกนี้เนี่ยก็จะมีหลายชนิดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น photo sensor นะครับ laser sensor นะครับ แล้วก็เซนเซอร์ไฟเบอร์แล้วก็อีกหลากหลายเลยประเภทนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเซนเซอร์ยี่ห้อหนึ่งนะครับ ก็คือของ Panasonic นะครับ รุ่น EQ ห้าร้อย นะครับ เซนเซอร์ตัวนี้เนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษตรงที่ว่ามันจะสามารถดูได้ถึง ห้า เมตรเลยนะครับ ซึ่งถือว่าไกลมากนะครับนับเทคโนโลยีปัจจุบันนี้นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวที่สามารถยิงได้ไกลที่สุดแล้วนะครับ คราวนี้วิธีการทำงานของตัวนี้ครับ ตัวนี้เรียกว่า photo sensor นะครับ ก็คือมันจะมีตัวรับกับตัวส่งนะครับ พวกเซนเซอร์ทั้งหลายเหล่านี้เนี่ย มันก็ไม่ว่าจะเป็นเลเซอร์หรือรูปแบบไหนนะครับ มันจะต้องมีตัวรับตัวส่ง บางครั้งมันก็อาจจะแยกกันนะครับ แต่ว่าสำหรับอันนี้เนี่ยมันจะอยู่ในตัวเดียวกัน ก็คือเวลามันยิงไปนะ แล้วมันตกกระทบ แล้วมีการสะท้อนกลับเนี่ย ตัวรับแสงที่สะท้อนกลับมาก็จะอยู่ในนี้ด้วยนะครับ แล้วก็สายตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นไฟเลี้ยงให้กับตัวนี้นะครับ แล้วก็เวลามันเจอวัตถุที่ขวางทางอยู่ มันก็จะ สามารถที่จะแจ้งกับทางคอมพิวเตอร์ได้นะครับ หรือแจ้งให้กับทาง พี แอล ซี ของเราเนาะที่เราไปเชื่อมต่อให้รับรู้ว่าโอเคมันมีวัตถุในระยะ ห้า เมตรเนี่ยขวางอยู่นะนะครับ สำหรับตัว EQ ห้าร้อย นะครับ เวลาเราซื้อมาเนาะก็จะมีพร้อมกับตัว bracket นะครับ ก็ยึดแบบนี้นะครับอ่าหรือว่าจะ ยึดในแบบแบบนี้ก็ได้นะครับอ่ายึดแบบนี้ไปก็ได้นะครับ อันนี้อันนี้แล้วแต่ดีไซน์เลยเนาะคราวนี้พอเรามาดูรูปแบบของตัวนี้นะครับ ก็อันนี้จะเป็นเซ็นเซอร์แบบ photo นะครับ แบบที่มีตัวรับตัวส่งในตัวเดียวกันนะครับ ก็อันตัวรับตัวส่งก็จะถูกซ่อนในนี้เนาะก็จะมีฝั่งหนึ่งที่ยิง ตัวแสงไปเนาะอีกฝั่งหนึ่งก็รับแสงนะครับในระยะ ห้า เมตรนะครับ แล้วก็พอเราดูตรงนี้นะครับ อันนี้เราก็สามารถที่จะปรับระยะของ ตัวการส่งแสงได้นะครับ ว่าจะให้ส่งไปไกลหรือใกล้นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะใช้ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับอันนี้ก็ผมก็เชื่อม หางปลาไว้แล้วนะครับ ตอนแรกจะเป็นสายเปลือยก่อนนะครับแล้วเราก็เอาหางปลาใส่เข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูข้างในกันนะครับว่าเป็นยังไง นี่เราจะมาดูข้างในกันนะครับว่าเป็นยังไงเนาะ อาจจะมีตัว light on dark on นะครับ แล้วก็พวก เอ่อ N O N C นะครับ อันนี้ก็จะเป็นค่าพารามิเตอร์ต่างๆนะครับ ที่เราสามารถทำการ setting ได้นะครับ คราวนี้พอเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อ่ะ อ่ะคราวนี้เราก็แกะมาเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ ก็อย่างที่ในแผงวงผังวงจรนะครับ ที่ฝาเขาเขียนไว้เนาะ ก็คือว่า เอ่อ พอร์ต พอร์ตที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัว ไฟบวกนะครับ แล้วก็พอร์ตถัดมาก็จะเป็นไฟลบนะครับ ดูยังไงว่าไฟบวกไฟลบนะครับ เราดูที่สัญลักษณ์นี้นะครับ อันนี้ก็คือถ้าขีดมันยาวนะครับ ขีดหน้ายาวกว่าขีดหลังนะครับ ขีดที่ยาวกว่าก็จะเป็นไฟบวกนะครับ อันหลังก็จะเป็นไฟลบนะครับ ก็คือหนึ่งกับสองเนาะ จะเป็นไฟ input นะครับ input ก็คือ input ตัวไฟบวกแล้วก็ไฟลบเข้าไปนะครับ ส่วน output นะครับ อันนี้แล้วแต่จะใช้นะครับ ว่าจะเราจะใช้ เอ็น พี เอ็น หรือ พี เอ็น พี นะครับ ก็คือเราก็ต่อไปนะครับ เลือกเอานะครับ เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ <laughs> อย่าไปเลือกสองอันนะครับ ถ้าคุณเลือกสองอันเนี่ย อันนี้คุณต้องมีความรู้นิดนึงนะครับ เกี่ยวกับวงจรของคุณนะครับ อันนี้ เอ็น พี เอ็น ก็คือถ้าพูดแบบง่ายๆ คือว่ามันจะปล่อยไฟลบออกมานะครับ ถ้าเกิดมันเจอวัตถุนะครับ พี เอ็น พี ก็คือมันจะปล่อยไฟบวกออกมา ถ้ามันเจอวัตถุนะครับ ต้องต่อให้ถูกต้องนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวไฟมันอาจจะช็อตได้นะ อันนี้ผมก็เลือกเป็นแบบ เอ็น พี เอ็น นะครับ ผมก็เอาตรงนี้เนี่ยมาต่อกับตรงนี้นะครับ อ่ะ คราวนี้ผมก็เอาสายตรงนี้นะครับมาต่อวงจรนะครับ ก็ต่อเข้ามานะครับ ก็จะเกิดเป็นสามเส้น มันจะตรงปลายจะมีสามเส้นเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นสีน้ำตาลนะครับ จะเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ก็ไปต่อเข้ากับ power supply นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ศูนย์ โวลต์นะครับ ก็ต่อเข้าไปนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสายสีดำนะครับ เป็นตัวสายสัญญาณนะครับ อันนี้ผมก็ ต่อแบบเป็น เอ็น พี เอ็น นะครับ ก็ทีนี้ก็เอาตัวโวลต์มิเตอร์นะครับ เอาตัวที่เป็นสีดำนะครับ ที่วัดศูนย์โวลต์เนี่ยไปต่อเข้ากับตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาไฟบวกนะครับ ไฟบวกของอันนี้นะครับ ก็คือมันกำลังเชื่อมอยู่นะครับ ไปต่อกับตัวสีแดงนะครับ ของโวลต์มิเตอร์นะครับ แล้วก็ตัวไฟนะครับ พอ เวลามันมีไฟเข้านะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ แล้วเวลาเจอวัตถุขวางนะครับ อ่ะ มันก็จะดับไปนะครับ อ่ะ ขึ้น แล้วก็ดับไปเนาะ อ่ะ ทุกครั้งที่ขึ้นและดับนะครับ จะสังเกตว่าตรงนี้นะครับ ก็จะมีผลนะครับ อ่ะ อย่างเช่น ถ้าผมขวาง ก็จะขึ้น ก็คือสายสัญญาณนะครับ มันจะปล่อยศูนย์ มันจะปล่อยศูนย์โวลต์นะครับ ก็คือตอน ตอนนี้เนี่ย มันปล่อยศูนย์โวลต์อยู่นะครับ แต่ว่าพอผมเอามาขวางปุ๊บนะครับ พอไฟนี้ดับเนี่ย ก็มัน ตัวสัญญาณก็ศูนย์โวลต์ก็จะไม่ถูกปล่อยออกมานะครับ จริงๆจะต่อแบบไหนก็ได้นะครับ อันนี้ผมต่อแบบ เอ็น พี เอ็น นะครับ แล้วก็เอาแบบเป็น จะ light on หรือ dark on นะครับ สามารถทำได้หมดเลยนะครับ อันนี้แล้วแต่